สวัสดีครับเงาพระจันทร์ทางดินโอ้โหวันนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆในระดับหนึ่งเลยน้องเป็นไงบ้างครับ
ค่ะค่ะ โอ้ยเหนื่อยมากค่ะเพราะว่าหยุดไปสี่ปีค่ะระบบหายใจตรงนี้มีผลแน่นอนค่ะ
เป็นไงบ้างน้องเกมมาชกวันนี้เรามั่นใจตั้งแต่ยกไหนครับ
อ่าถ้าถามว่ามั่นใจไหมก็ห้าสิบห้าสิบค่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยออกอาวุธไม่ค่อยเต็มที่ค่ะเพราะว่าพละกำลังไม่ไปค่ะแต่ว่าก็พยายามเร่งตัวเองให้ไปค่ะ
และเกมบนเวทีมันยากง่ายยังไงบ้างครับ
อ่าจังหวะเขาเดินเข้าหาพอดีค่ะเราเป็นมวยฝีมือจังหวะเตะเข้าไปคือเข้าจังหวะพอดีค่ะ
อืมเป็นไงโดยรวมพอใจผลงานตัวเองวันนี้ไหม
ก็โอเคค่ะแต่ว่าไม่รู้สึกว่าถ้าเป็นกลับมาไฟแรกในรอบสี่ปีก็คิดว่าดีที่สุดแล้วค่ะ
สภาพแบบนี้คิดว่าจะมีโอกาสเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ไหม
ก็ถ้ามีโอกาสนะคะมีโอกาสเพราะว่าอย่างว่าค่ะเลื้อหยุดไปนานถึงสี่ปีค่ะถ้าได้ซ้อมหรือว่าหายใจสักสองสามไฟน่าจะดีขึ้นค่ะ
น้องฝากอะไรถึงแฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์เงาพระจันทร์วันนี้หน่อยครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนแฟนมวยนะคะหลายคนก็บอกว่าร่างกายของอาจารย์เพิ่งกลับมานะคะแต่ว่าฝีมือยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะขอโอกาสอีกสักสองสามไฟค่ะจะทำให้ดีแล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะ เหนื่อยมากค่ะหายใจไม่ทันค่ะเหนื่อยอะหูอื้อเนี่ยตอนนี้หูอื้ออยู่ค่ะ
โอเคครับน้องยินดีด้วยครับผม
ยินดีด้วย